ที่ร้านอะไรเนี่ย ปังสยามโก๊ะบี ร้านกาแฟในจตุจักร กระหาย คลายร้อนนะคะ ชาเขียวโก๊ะบี ที่จตุจักร ข้างๆธนาคารกรุงเทพเด้อมาเด้อผู้ใดก็ได้ แซ่บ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  นี่แหละมันอร่อยเพราะมันอ้วนเนี่ยแหละพี่ ใครๆก็ มาดูพี่น้อง เยอะแยะเลยขนมขนมมีหมด ขนมปังอะไรมีหมด แอร์เย็นๆ สบายๆ เดินร้อนๆมา รับแอร์ที่เนี่ยที่ร้าน กาแฟร้านเครื่องดื่ม